สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากช่องพระนุด้วยนะคะ ลุงเสือบอกลองดูก่อนนะคะ ตุงอันแรกนะคะ ตอกหลักเสร็จแล้ว มาเด้อมาเด้ออย่าไปนั่งอยู่คนเดียวเด้อ เรียกป้าไทยบ้านนะคะ
โอ้ยมันนั่นหลายมันบ่ได้ มันจ่อหลายมันเหี้ย
แบบนี้ใช่ไหม
หนึ่งไปหาใหม่ดูไปหนึ่งไปหาใหม่ตามใหม่ เออตรงกี่ดีนี่
แม่นอยู่บ่
เออ
ตรงกี่ดีอีหลีที่ป้าไทยบ้าน
เอานี่ติ๊กไว้นะพี่
เหรอ
ติ๊กไปทางพี่จังหน่อยเออนั่นละ
โอ้ ยมีการเล็งการวิศวะบาทนี่
โอ้ย เนาะ
โอ้ย
พี่ชายใครให้ลุงสมุ
เอามัดมึงดู เอามัด
พูดนะไม่ให้คอยมาดีกว่า
เอาใส่ข้างเดียวนี่บ่
ไอ้
ทางเดียวเลยเนาะ
เขาบอกข้างเดียวเหรอภาษา
ฮะ
ใส่ไปเลยสองข้าง
สองข้างบ่
อืม สองข้าง
เอามา
นะ ไป
ก็มันก็จะได้ไปเอามาหมดนั่นแหละ
มันไม่ใช่โฟมเนาะ
มันจะพอเหรอ
เขาไม่ได้เอาเท่าที่มีหมดเท่าไรก็หมดแล้ว
ทางนี้หกทางนั้นหกเป็น12แผ่น
เย่เย่เย่
มันยังมีอยู่แต่สีเหลืองประมาณ3-4อันนะ มันมีตรงนี้ เป็นสีเหลือง ข้างหลังข้างหน้า1 2 3 4
ยังไปที่สาม
2 1 2 3
หนึ่งสองสาม
2 3
เรียกเดี๋ยว
มันหันหน้าไปคนละทางบ่ หันหน้าไปหากันเหรอแม่ หันหน้าไปคนละทาง
มันหันเป็นสี่ก่อน
บ่หัน ซ้ำไปข้างหน้า
เอาลงมาทีนึงแล้วเอาลงมา
เอาลง
เอาอ้วนใหม่ก็ได้
หันหน้าหันหลังใส่กันเขาสิว่าพี่บ้า
ลมพัดลมเพ
สวยเขาบอก
ลมพัดลมเพเนาะ
ตรงไม่ไปทางเดียวกันเขาสิว่า
อันนู้นนี่
ไปเรื่อยๆไป
เสื้อสีขาว เป๊ะแต่มันคนละหน่วง
เป๊ะยังมันเอียงไปตามหลักตอก หลักตอก ตอก ไปทาเดี๋ยวไปเอาถุงก่อน จะเอามาเบิดถุงกันแล้วเนาะ ไปมัดเรา เอามาหมดเลยบาทนี้
ต้องเดิน มาเอาสีเหลืองมาเลย
ต้องเดิน เดินหลายรอบแล้ว จับผิด
เอาเลยเนาะสองตัว
โอ้ภาษาก็มาตัดสองหลักเหรอ
ตามกัน
มาจังไดก็เอาออกจากนี่ก่อน
หลักหนึ่งที่อยู่งานนี่
ถูกไหมเนี่ย
สามหลัก
รวมถูกไหมเนี่ย
คนสวยทำก็ต้องสวยสิคะ
ตรงไหนหลัก
นี่แหละครับบ้าน ไว้
รับการที่บุกเบิกนอน
งามแต่
เอาเนี่ยแม่ผมกับรับ ไปนี่เนาะ ถึงไปเราได้ละลักก็ได้ เห็นได้
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน
มันจะได้เอาน้ำเที่ยงบ่เอาน้ำมันอยู่มาแก่
หลักมันง่วงมันมีแต่จะนอน
อ่ะ
เอา
เอาละ
ละ
มัด
มันถูกไหมนี่
ถูก แล้วคิดทำก็ต่ำลงมาหน่อยเหรอ
มาเด้อใครสวยน่ะ
หรือเท่ากัน ฮะ
หลักเข้ากันหมด
เขาเอาเท่ากันเหรอแทนที่จะเอา ต่ำสูงสูงเนาะ
เอา
ฮะ
เสือมันบอกตาตอนไม่ 50หมดเลยอ่ะหลักมันก็เท่ากันหมดนั่นแหละ
ต่ำแล้วรักมันพอกันแล้ว
เดี๋ยวต้องให้ป้าแตนมาดู
ไหนจะ
เดี๋ยวทำไม่ได้แล้วก็แค่ตัดทีหนึ่งออก
นี่ลงเอา
ความจริงก็เตี้ยสูงสูงนี่เด็ก
ไปก็ได้ ใช่มันก็จะดูสวยไง
มันจะงาม
มาเดี๋ยวก่อนเนาะ
แต่ทำคนเลยไหมไม่ต้องมา มันต้องแนวนั้นอยู่แล้ว
ทำอะไรก่อนเนาะ จะคุยกันเอาเองเด้อ
เนาะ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 
แก้ไข
แต่ระดับเชิญหนูสิ
นั่นๆมาแล้วเรียกมาดูเลย
ไป
เรียกออกมาดู
ป้าแตน
ทำแบบนี้แม่นบ่ เอิ้นมาประดาจังบ่ได้แก้ไขหลายเทื่อ
ป้า เอาป้ามาเบิ่งหนูติดชื่ออยู่บ่ เออนั่นน่ะป้าน่ะ
แม่นแบบนี้บ่
เดี๋ยวจะได้ตัดเลยจะทำทีเดียวเลย
คือว่า
เข้ากับตัดเสา
มัน ที่จริงมันก็ต้อง
เพราะว่ามันต้องตึกตึกตึก
อืม มันจะดู
ตึกตึก
เหมือนได้
สวยเป็น
ตึกตึก
สามขั้นอ่ะ
ระดับเนาะ
มาได้สามขั้น
ตึกตึกเป็นบันไดบ่เป็นขั้นตอนบ่
มันถึงจะสวย
ครับครับพอนี่แหละ
แล้ว
นั่นแหละ ญาติป้าแตนมาเบิ่งก่อน ว่ามันเตี้ย 2 เมตร 50แล้วก็2 เมตรแล้วก็เมตร 50ไป
ได้ไม่ต้องทำสามระดับ ใช่ตัวที่เสือมา
คุยกันเบิ่งเด้อ เอาต่ำสูงบ่หรือจังได
ก็นั่นแหละจังว่าเอิ้นมาเบิ่งนี่แหละ
ป้าทำสามระดับให้ป้าสวย
เอาทำรถหลั่นแบบว่า
ว่ามันต่ำต่ำสูงสูง
มันให้มันต่ำลงมาสักสองอันสูงสองอันสองอัน
นะสามระดับให้บันไดสามขั้นอ่ะ
วางค่ะ
อ่ะได้
นะ
ถ้าสามขั้นมันจะเตี้ยไปหรือเปล่า
ต่ำบ่
ไม่คือว่านี่ไง
อ๋อ ให้มันเป็นชั้นนะ
นะดูจะให้มัน
ไม่
ค่อยเบิ่ง
เป็นชั้นได้ไหม
ถ้าหากว่าทำได้นะ
ได้
มันจะเบิ่งสวย
เจาะนี่ได้ ถ้าเจาะได้นะ เลิศเลยนะห้อยอยู่ข้างล่าง
ต้นเดียวกันเจาะดู
ไม่ต้องทำเสาใหม่ เจาะถ้าเจาะ
เฮ็ดเสาเดียวเลยบ่
สองชั้นปึ๊บพอดีเลยสวยเลยเนี่ยปั๊บปั๊บสวยเลย
ยังไงเนี่ยลุงเสือ
ไม่ต้องทำเสาใหม่เอาเสาเดียวแต่เจาะสองรู
ไม่ต้องเปลืองเสา
ไม่ต้องเปลืองเสาแต่ต้องเจาะรู
โอ้ แล้วนั่นน่ะก็จอได้แล้วเนาะ
บ้านนี้ฟังนั่นกับสามมันบอก
เจาะลุง เพราะมันใจบอก
ได้แล้ว
นี่ฟัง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 ก่อนฟังฝ่ายฟังก่อน
เอาฟังนั่นเหรอ อ๋อนี่เหรอ เรื่องกับสามลัก
กัน จะทำสองรู ซื้อในการเอาในการเลยเว้ย
เอ้ย
ใส่ว่าค่าขนมว่านี่เลย
แต่ว่าเฮ็ดออกไปสามบ่
สามสาม
อันนั้นก็สาม
สามเป็นสีงามหรือว่า
เออสาม
สามสีงามแล้วให้ของที่มันตามมาเองมัน
ใช่
ใช่เจาะ แล้วบางแล้วพอในลุงแล้วพอนี้ก็ได้
เนาะ เรื่อยหมดเลย
เออ
เพราะว่าสีเลยไม่เอาพอดีติดต่อกันมันหัก
เพราะว่าไม่มัน2 เมตร 50พอกัน
แล้วยังเจาะหูใหม่
เรื่อย
ต้องเลยเจาะบ่
เรื่อย
อ้าวแม่นบ่
เออต้องใส่เรื่อย
สร้างว่าแต่คุณเหลือเสือแต่เพิ่งว่าจะใส่ตะปูคันจู่จู่
จะสร้างกับบ่สร้างเนาะ
มันบ่ฮักง่ายดอกกูถึงมันใหญ่อยู่
ว่ามันหนา
เจาะหูหน่อย
แต่ว่าไม้ไผ่ เสือคือว่า12หลักกันที่ใส่ไปนี่
ต้องรับไปใส่
เสือมันว่า 12มัน
สอง
12ไม่ใช่ใส่เขาบอกหกลักหักละสาม
ข้างละหกมันวะ <laughs> เนาะป้าเนาะ
มันมีสีอื่นในร้านกาแฟเหรอ แม่นี่มีหลายอยู่เลยนะเมื่อวาน
หน้าสามหลังสามแล้วก็
ถ้ามันมีสีเหลืองกับสีเหลืองใส่นะป้าเนาะ
ได้ถ้ามีสองสีก็สีไม่พอก็ใส่สีอื่นตอนนั้นก็ได้ที่มันครบ ก็สองหกหกอัน ก็ได้ก็เลือกได้
โอ้ความสามารถ
ถ้าเขาใส่ไม้มันแน่นนะมันจะไม่เบี่ยงไปเบี่ยงมา
นั่น
อืม
ไม่หน่อยๆแล้ว โอ้แล้วมาใส่ฟางเลยนี่มันถึงบ่อ่อนไง มาได้บ้าน
ฮะ
ใส่แบบขวาง
ได้ใส่ฟางแบบนี้มันถึงไม่อ่อน
จะได้เต็มรู
ถ้าเราใส่แบนอย่างนี้มันจะอ่อนเวลาเรามัด
เป็นคนใส่ด้วยนะ
ไม่
มันใหญ่ค่ะมันต่อเขาตรงนี้มันสวยหน่อย
มันแน่นมันก็จะแน่น
บอกไปว่า
มันใหญ่เป็นนั่นก็
เพราะว่าจะวางไม้แบบนี้มันเลยบ่อ่อนอย่างนี้ ถ้าจะวางแต่ลงจริงมันสิอ่อนความหมาย
โอ้เขาก็เฮ็ดอันนี้ตัวใหม่เล็กแหละ
ติดตุ้ม
สบาย
เข้าเข้าใจพากันตอกลงตอก
สายเต็มนะคะ FC คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
งานสบายสบายเด้อทางนี้ เก้า
เข้าใจแล้วบาทนี้ นี่ได้การแล้วนะคะ FC คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่วยดูคลิปให้จบด้วยนะคะ ไม่กดข้ามด่านโฆษณานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ตัดมาไว้แป๊บเดียวมอดกินแล้ว